นี่ค่ะ อืม ดี เนื้อปูแน่น แต่ แต่รสชาติอร่อย กุยช่ายกุยช่ายตะโกน อะไรใหม่ๆทำเหมือนเรากินเกี๊ยวซ่าแต่ว่าไส้เป็นกุยช่าย อันนี้ค่ะน้องหนวดปลาหมึก อืม มาบางแสนจะไม่กินไก่ย่างได้ยังไงคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่อ่างศิลา วันนี้ก็จะพาทุกคนมาหาร้านกินกันนะคะ ห้า ร้านเด็ดที่อ่างศิลาค่ะ จะมีร้านไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะบาเดก็อยู่หน้าร้านนายอั๋นอ่างศิลาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่า จะเป็นยังไงแล้วคนเยอะไหมแล้วมีเมนูอะไรน่ากินบ้าง ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้วประมาณ สี่ห้า อย่าง ทั้งเป็นของคาวเป็นข้าว แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นของทานเล่นของหวานนะคะ ก็รออาหารมาเสิร์ฟอยู่ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงและน่ากินหรือเปล่า ตอนนี้ค่ะอาหารก็มาครบแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกระเพรากั้ง น่าทานมากดูค่ะกั้งเป็นตัวๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุยช่าย เป็นเหมือนกุยช่ายทอดนะคะ เป็นแป้งแล้วก็ข้างในเป็นกุยช่าย ส่วนอันนี้ง่ายเป็นไข่ข้นปู ในเมนูเขียนว่าอย่างนี้นะ ข้าวไข่ข้นปูนะคะ ก็มีข้าวอยู่ข้างล่างแล้วก็มีไข่แล้วก็มีปูโรยอยู่ข้างบนจ้า ไปค่ะไปชิมกันเลย เรามาลองชิมข้าวไข่ข้นปูกันก่อนนะคะ น้ำจิ้มเขาเหมือนจะมีสองแบบเหมือนมีเป็นซอส แล้วก็เป็นเหมือนเป็นน้ำปลานะ เดี๋ยวใส่ลองเป็นซอสก่อน อันนี้ค่ะ ชิมแล้วนะ เนื้อปูแน่น คือเนื้อปูรู้เลยว่า เพราะเป็นปู ปูแน่นๆเลยค่ะ รสชาติก็คือกลมกล่อม ก็คือมี มี มีเค็ม มีมัน มีหวาน คือทุกรสก็คือเหมือนแบบอยู่ใน texture กำลังดี อยู่ในรสชาติที่กำลังดี ไม่มีแบบว่า อะไรโดดไปนะคะ เดี๋ยวลองเป็นเวอร์ชั่นใส่น้ำปลาดู มันเหมือนเป็นพริกน้ำปลา พริกน้ำปลาเขาอร่อยมาก เหมือนแบบว่าเขามีสูตรของเขาอะพริกน้ำปลาทุกคน คือมันไม่เหมือนพริกน้ำปลาที่อื่น เหมือนแบบว่าผ่านการหมักผ่านการปรุงอะไรมาบางอย่างนะคะ อืม ดี ส่วนตัวนี่ชอบให้ใส่เป็นพริกน้ำปลาอร่อยกว่า ถ้าเป็นซอสก็คือเป็นซอสพริกปกติทั่วไปนะคะ อร่อย แล้ววันนี้ก็คือ เป็นวันธรรมดาแต่ว่าคนเยอะมาก คือตอนมาเกือบจะไม่มีที่จอดนะคะ แล้วเข้ามาในร้านก็คือแบบโต๊ะเกือบเต็มมาทุกคน แล้วราคาดีมาก อันนี้ก็คือจานละร้อย จานละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แล้วปูเยอะมาก แล้วกั้งก็คือตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเมนูเครื่องดื่ม เป็นกาแฟ เมนูคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ หกสิบห้าบาท อร่อย หวานกำลังดี แต่ว่าแจ้งเขาไปว่าเป็นหวานน้อย แต่ว่าเขาทำหวานน้อยที่เป็นหวานกำลังดีค่ะ คาราเมลชัดมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกุยช่ายทอดกันนะคะ กุยช่ายทอดมาพร้อมน้ำจิ้ม คล้ายๆเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริก เป็นซอสพริกนะคะ นี่ค่ะ กุยช่ายทอด ตัวแป้งเหมือนเกี๊ยวซ่า แต่ไส้ข้างในเป็นกุยช่ายนะคะ กลิ่นกุยช่ายชัดมาก แต่ แต่รสชาติอร่อยค่ะ กุยช่าย กุยช่ายตะโกน รวมๆดีค่ะ เหมือนเรากินเกี๊ยวซ่า แต่ว่าไส้เป็นกุยช่าย เป็นอะไรใหม่ๆ มีการคอมไบน์อาหารกันเกิดขึ้นที่นี่ รวมๆคือดีค่ะ ต้องมาสั่ง ทุกคนไอติมมาแล้วค่ะ นี่ เป็นไอติมกะทิขนมปังแล้วก็ราดด้วยสังขยานะคะ ฉ่ำๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมไอติมกะทิกันนะคะ น่ากินมาก นี่ไอติม เข้มข้น แล้วมันมีกลิ่นหอมของสังขยาเข้ามา แล้วมันก็มี ท็อปปิ้งด้วยทองม้วนนะคะ ไอติมกับทองม้วนคือแบบ เข้ากันมาก ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ แต่มันเข้ากันสุดๆ ไอติมรสชาติดีนะคะ ไม่หวานมาก ตัวทองม้วนก็คือรสชาติกลมกล่อม คือทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็เป็นกลิ่น กลิ่นสังขยาจางๆ ไม่ได้หนักมาก มันจะได้ไม่เลี่ยน อันนี้เป็นค่าเสียหายสำหรับร้านนี้นะคะ ทั้งหมดหลายอย่างอยู่เหมือนกันนี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าอิ่มจุกๆกับข้าวหลายอย่างมาแล้วก็ซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ พิกัดต่อไปจะไปกินร้านไหนอีก เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ มาอ่างศิลาจะไม่มีครกหินศิลาก็ไม่ได้เนอะทุกคน อันนี้นะคะ พอดีเดินเดินแล้วเจอร้านขายครกขายอะไรเต็มไปหมดเลย นี่ มาเลือกสรรได้นะคะ มีหลายแบบ นอกจากครกก็จะมีน้องไก่ น้องไก่น้องอะไรครกครกไอ้นี่ก็มีนะครกส้มตำอ่ะเธอ นี่ค่ะ ราคาน่ารักมาก นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไง ทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตลาดปลาบางแสนเป็นพิกัดที่สองที่ตามล่าหาของกินอร่อยที่บางแสนชลบุรีนะคะ และนี่จ้าร้านปลาหมึกย่างค่ะ น่ากินมากนี่ก็จะมีหลายแบบเลยก็จะมี มีหนวดมีตัวนะคะ ก็คือไม้ละห้าสิบห้า สองไม้ร้อยเป็นหนวดแล้วก็เป็นตัวตัวใหญ่ร้อยสี่สิบแล้วก็มีเป็นไม้นะคะสามสิบห้าบาท เป็นแบบว่าช่วงตัว เดี๋ยวมาชิมกันดูค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง ได้แล้วนะคะปลาหมึกนี่จ้า พร้อมน้ำจิ้มซี food แซ่บๆนี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เริ่มเริ่มชุ่มท่วมมาชิมปลาหมึกกันนะคะ หืมน้ำจิ้มแบบว่า ดูแซ่บนี่จ้า โซะเข้าไปโซะเข้าไปน้ำจิ้มซี food โซะ อันนี้ค่ะน้องหนวดปลาหมึก นี่ จิ้มไปเลยน้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มคือที่แบบแซ่บเลยอ่ะ อร่อยค่ะ ปลาหมึกก็คือกรอบสด ดีงามนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ ตลาดปลาบางแสน ที่จะแบบว่าแต่งเป็นแบบออกแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่ารักดีนะคะ อร่อย ร้านที่สองก็คือให้เลย อืม ปลาหมึกคือสดกรอบมากทุกคน แล้วน้ำจิ้มซีfood ก็คือแซ่บ แซ่บลืม ดีงาม ต้องมาลองนะคะ เอาละแก พิกัดที่สามนะคะ เป็นของหวานเครื่องดื่มบ้าง เป็นร้านนี้เลย เฉาก๊วยนมสดนะคะ ไม่ได้สั่งไปเป็นรส original ดั้งเดิม หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเขาก็มีหลายเมนูนะ นี่ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ขายทุกวันไหมคะที่นี่
หยุดวันอังคารนะคะตลาดตลาดหยุดวันอังคาร
อ๋อ ตลาดหยุดวันอังคารนะคะ ใครสนใจมาได้ เราจะมาชิมเฉาก๊วยนมสดกันนะคะ อืม เข้มข้น หวานตามรีฟค่ะ หวานห้าสิบก็คือ หวานนิดเดียว นี่ อันนี้เป็นเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยคือเฉาก๊วย เฉาก๊วยจริงๆอ่ะเธอ เฉาก๊วยจริงๆมันจะหนึบๆ มันจะเป็นความหนึบๆหน่อย บางที่เฉาก๊วยเหมือนแบบเฉาก๊วยแป้ง แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบหนึบเลย รสชาติดีค่ะ สี่สิบบาททุกคน อร่อยเลย อากาศร้อนๆกินไปก็คือเย็นฉ่ำทุกคนพิกัดร้านที่สี่นะคะ ของอร่อยบางแสนอ่างศิลา อยู่ในตลาดปลาเหมือนเดิมร้านนี้ค่ะ โอปัญญากิ นี่ เป็นขนมแบบที่ญี่ปุ่นอ่ะ กลมๆอ่ะ แล้วข้างในมีไส้นะคะ นี่เลย อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนี่ พิกัดร้านที่สี่นะคะ เป็นขนมโอปันยากิ ก็จะเป็นขนมแบบขนมคล้ายๆเป็นขนมครกญี่ปุ่นเป็นกลมๆอย่างนี้ แล้วข้างในก็แบบเป็นไส้นะคะว่าได้ซื้อมาสามไส้ เพราะว่าเขาขายสามชิ้นร้อยก็มีไส้ถั่วแดงคัสตาร์ดช็อกโกแลตนะคะ นี่จ้า ร้านที่สี่ของกินอร่อยย่านบางแสน อ่างศิลาอยู่ในตลาดปลาบางแสนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่อันนี้เป็นไส้ข้างในเขานะ ทุกคนดู ฟึบ ไส้เยอะอยู่นะ หอมด้วยค่ะ นี่แล้วก็มีลาย ลายน้องหมา น้องหมาน่ารัก นี่ อือหือ แป้งกำลังดีค่ะ ไม่ไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้ กรอบจนเกินไป ตัวไส้ก็หวานกำลังพอดีนะคะ สรุปรวมก็คืออร่อย ตั้งแต่มาตรงนี้ก็คือยังไม่เจอร้านไหนไม่อร่อยเลย อร่อยทุกร้านงงปะ นี่ก็อร่อยขนมก็อร่อย Enjoy สุดๆ ร้านนี้นะคะ โอปันยากิค่ะ ทุกคนอันนี้น่ารักมาก เหมือนเป็นแบบว่า station รถไฟนะคะ นี่ น่ารัก ดูสิ เออ มีต้นซากุระด้วยนะ อันนี้ค่ะ มีตู้กดน้ำ แบบสไตล์ญี่ปุ่น กดได้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ตอนนี้นะคะเบอร์เดย์ก็อยู่ที่หาดวอนค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นหาดวอนนะคะ น่ารักมาก อันนี้ ซื้อไปห้อยนะคะเปลือกหอย ยี่สิบบาท นี่ นี่ค่ะ มาบางแสนจะไม่กินไก่ย่างได้ยังไงคะ นี่ ไก่ย่างเหลืองๆ ไก่ย่างในตำนานร้านนี้เลยค่ะ ตั้งอยู่ตรง streetfood หาดบางแสนนะคะ อืม พิกัดสุดท้ายค่ะ streetfood บางแสน นี่ เขาเรียกว่าอะไร กุ้ง ไม่ใช่กุ้ง ปู อันนี้ปู ปูตัวน้อยๆ ชุบแป้งทอด เขาเรียกว่าเป็น อาหาร basic ที่ทุกคนมาบางแสนต้องหากินนะคะ อาหารท้องถิ่น แต่เดี๋ยวนี้หายากมากพูดตรงๆ ต้องมาที่นี่นะคะ นี่น้องปู streetfood สุดๆ อืม โคตรกรอบ อาหารท้องถิ่นแบบ local คือขนาดมันไม่ได้ร้อนเลยนะ เขาตั้งไว้ ดูทรงเหมือนตั้งไว้ตั้งนานละ มันเย็นหมดละ แต่ว่ามันยังกรอบอยู่ อร่อยค่ะ มากินกี่ทีก็อร่อย ก็ตามริมทางตรงหาดบางแสนนะคะ ก็จะมีร้านส้มตำไก่ย่าง ของทอด นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย ไอติมน้ำผลไม้ ทุกร้านก็จะขายประมาณนี้กันหมดนะคะ แต่ว่ามีหลายร้านให้เลือกเลย ก็ลองมาเดินดูได้ค่ะ วันธรรมดาก็มีร้านมาขายนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จบคลิปวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เอาไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย